เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ
ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยม
ด้วยแรง
สาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูปทุมศาสนกิจ เจ้าวาดวัดจุฬาจินดาราม ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยม ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ในงานประจำปีปิดทองไหว้พระ หลวงพ่อพระพุทธโสธรองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ครั้งที่ 11 ในวันที่ 25 ถึง 29 มีนาคม พ.ศ. 2566 รวมงานด้วยกันก็คือ 5 วัน 5 คืน ก็ในงานนี้ก็มีการทอดผ้าป่าสามัคคี ก็เพื่อที่จะได้สมทบทุน ต่อเติมศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ให้สำเร็จรุ่ล่วงไป ดังความประสงค์และเจตนา ของญาติโยมก็ยังขาด ปัจจัยเป็นจำนวนมาก ฉะนั้น ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมที่มีจิตเลื่อมใสมีใจเป็นศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสมาร่วมบุญ ปิดทองไหว้พระ ในงานประจำปีของหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครั้งที่ 11 ในวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2566 ที่จะเวียนมาถึงนี้ ก็จะได้มาร่วมปิดทองไหว้พระ ทอดผ้าป่าสามัคคีตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของบรรดาญาติโยมขอเชื้อเชิญเจริญพร